วันนี้เราจะมาทำ challenge ใครพูดถูกได้กินขนมข้างหลังนะครับเริ่มหมูหมึกกุ้ง
หมูหมึกกุ้ง
หมูหมึกกุ้ง หมูหมึกกุ้น
ละนองละยองละยา
ละนองละยองยะลา
ละนองละยองละยาละนอนละยอละยา
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
ยักษ์ใหญ่และยักษ์เล็ก
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก ยักษ์ใหญ่ไล่ละเล็ก
มาใกล้ๆหน่อยเชิญ
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
ยายกินน้ำลายน้ำยายไหลใหญ่ย้อย ยายกินอะไรแล้วยายใหญ่ย้อย
ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก
ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก
ทหารถือปืนแบกปืนไปโบกตึก ทหารบูนตึเบโบตึก
อะไรนะ โอเคถือว่าผ่านนะครับปรบมือ ฝากกดหัวใจ กดติดตามในช่อง ซุปเปอร์ไนท์ Channel ด้วยนะครับสำหรับ EP หน้าเราจะมาทำ challenge ที่ไหนฝากกดติดตามพวกเราไปด้วยนะครับบ๊ายบายสนุกจุบด้วย
ตีตี
<laughs>